คุณเคยเชื่อในพระจนกระทั่งวันหนึ่งความศรัทธาถูกสั่นคลอนด้วยทองคำแท่งที่ซุกอยู่ในกุฏิเจ้าอาวาสใครคือผู้อยู่เบื้องหลังและเหตุใดเจ้าอาวาสต้องหนีตายเรื่องจริงที่พลิกความเชื่อทั้งวัดคุณต้องฟังให้จบ อย่ากระพริบตาเพราะทุกวินาทีคือเบาะแสที่นำไปสู่ความจริงที่ไม่มีใครกล้าพูด เจ้าอาวาสมีทองคำแท่งเต็มกุฏิสุดท้ายความจริงปรากฏช็อกทั้งวัด สายลมเย็นยามเช้าพัดผ่านวัดเก่าแก่ริมเขา เสียงระฆังดังกังวานก้องทั่วบริเวณ พระลูกวัดเดินเรียงแถวไปทำวัดเช้า แต่สายตาหลายคู่กลับเหลียวมองไปยังกุฏิเจ้าอาวาส กุฏิหลังนั้นเงียบกว่าปกติ หน้าต่างปิดสนิทประตูล็อกแน่น เจ้าอาวาสหายตัวไปตั้งแต่เมื่อคืน ไม่มีใครรู้ว่าไปไหน มีเพียงเสียงกระซิบกระซาบในหมู่พระและชาวบ้าน ว่าเจ้าอาวาสซ่อนอะไรบางอย่างไว้ บางคนพูดว่าท่านมีสมบัติล้ำค่า บางคนว่าเคยเห็นกล่องเหล็กถูกหามเข้าไปตอนดึก ช่วงบ่ายแดดแผดเผาอากาศร้อนระอุ พระมหาปรีชาผู้ช่วยเจ้าอาวาสตัดสินใจใช้กุญแจสำรอง เปิดประตูเข้าไปในกุฏิ ทันทีที่บานประตูเปิดออก กลิ่นอับผสมกลิ่นธูปที่จางหายชวนเวียนหัว ภายในห้องมืดและเย็นผิดปกติ แสงแดดจากหน้าต่างแทรกผ่านผ้าม่านเก่าๆฝุ่นลอยฟุ้งในอากาศเหมือนละอองลึกลับ แล้วสายตาของพระมหาปรีชาก็หยุดนิ่ง ตรงตู้ไม้เก่าหลังหนึ่งที่มุมห้อง ท่านค่อยๆเปิดตู้ด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย ภายในเต็มไปด้วยห่อผ้าสีเหลืองทอง และเมื่อคลี่ผ้าออก สิ่งที่อยู่ข้างในทำให้ท่านต้องเบิกตากว้าง แท่งทองคำบริสุทธิ์เรียงเป็นตั้ง แสงทองสว่างวาบสะท้อนเข้าดวงตา เสียงพระที่ยืนอยู่ด้านหลังอุทานด้วยความตกใจ โอ้ย ทองจริงๆด้วย ภายในตู้มีทองคำแท่งมากกว่า ยี่สิบ แท่ง บางแท่งมีตราประทับของธนาคาร บางแท่งห่อด้วยใบเก่าๆที่เขียนว่าบริจาคจากศรัทธาญาติโยม ทุกคนในกุฏินิ่งอึ้ง ไม่มีใครกล้าพูดอะไรต่อ ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านหลัง พระทั้งสามหันกลับไปพร้อมกัน ชายในชุดขาวลายพรางก้าวเข้ามาอย่างมั่นคง ในมือนั้นถือบัตรเจ้าหน้าที่ปปง ขอโทษครับเรามาตรวจสอบตามคำร้องเรียน พระมหาปรีชาหน้าเสีย ชาวบ้านเริ่มทยอยมามุงดู ภายในไม่กี่นาทีพื้นที่หน้ากุฏิกลายเป็นจุดรวมสายตา เจ้าหน้าที่เปิดกระสอบที่เตรียมมา เริ่มลำเลียงทองคำออกจากกุฏิทีละแท่ง เสียงชาวบ้านเริ่มดังขึ้น พระเอาทองมาจากไหน บริจาคกันด้วยศรัทธากลับกลายเป็นแบบนี้ พระลูกวัดบางรูปถึงกับน้ำตาไหล เพราะภาพของเจ้าอาวาสที่เคยเป็นแบบอย่าง กำลังถูกบดขยี้ด้วยความจริงตรงหน้า ทันใดนั้นเสียงประกาศจากลำโพงวัดดังขึ้น เป็นเสียงของเจ้าอาวาสที่บันทึกไว้ล่วงหน้า หากวันหนึ่งข้าพเจ้าหายตัวไปขอให้เปิดกุฏิและดูให้รู้ความจริง น้ำเสียงยังคงสงบนิ่งแต่ทุกคำชัดเจน ทุกคนตั้งใจฟัง แล้วประโยคสุดท้ายก็เปลี่ยนบรรยากาศไปทั้งวัด เพราะข้าพเจ้ากำลังหนีตาย เพราะข้าพเจ้ากำลังหนีตาย คำพูดนั้นก้องอยู่ในลำโพง เงียบเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของผู้คน บางคนมองหน้ากันอย่างงุนงง พระมหาปรีชาหยิบรีโมทจากลิ้นชักใต้เครื่องบันทึกเสียง กดเล่นต่อ เสียงเจ้าอาวาสยังดังอย่างต่อเนื่อง ทองคำทั้งหมดนี้ไม่ใช่ของข้าพเจ้า มันคือหลักฐานที่ข้าพเจ้าซ่อนไว้เพื่อปกป้องวัดนี้ มีคนภายนอกพยายามจะยัดเยียดทองเหล่านี้ให้วัด โดยหวังผลบางอย่าง และข้าพเจ้ารู้ดีว่าหากข้าพเจ้าไม่ยอมรับจะต้องเกิดอันตราย เสียงเจ้าอาวาสสั่นเล็กน้อย แต่ยังชัดเจน คืนนี้พวกเขาจะกลับมา เสียงในลำโพงเงียบลงทันที ไม่มีการอธิบายว่าพวกเขาคือใคร ชาวบ้านเริ่มแตกตื่น เจ้าหน้าที่ปปงหันไปหารองสารวัตรที่ยืนอยู่ข้างๆ เราต้องปกป้องพื้นที่นี้ไว้ก่อน พระมหาปรีชานั่งลงกับพื้น สีหน้าท่านซีดขาว มือสั่นไม่หยุด ท่านอาจารย์รู้เรื่องทั้งหมดนี้ตลอดมาแต่ไม่พูดอะไรเลย ขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังรวบรวมทองคำแท่งเข้ากระสอบ ก็มีเสียงระเบิดเบาๆดังขึ้นจากท้ายวัด เสียงคล้ายประทุของดินปืน ผู้คนกรีดร้องวิ่งหนีอย่างตื่นตระหนก พระบางรูปล้มลงกับพื้น ฝุ่นควันลอยขึ้นจากหลังเมรุร้าง เจ้าหน้าที่รีบวิ่งไปยังจุดเกิดเหตุ รองสารวัตรตะโกนผ่านวิทยุ มีคนพยายามทำลายหลักฐาน ปิดทางเข้าออกวัดเดี๋ยวนี้ เสียงไซเรนดังแทรกเข้ามาจากถนน รถตำรวจสองคันพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว ชายชุดดำสองคนกำลังปีนกำแพงวัดหนีออกไปทางด้านหลัง เจ้าหน้าที่ปะทะกับชายชุดดำทันที เสียงปืนดังขึ้นสองนัด หนึ่งในชายชุดดำล้มลง อีกคนวิ่งหายเข้าไปในป่าหลังวัด ทองคำยังวางอยู่ตรงกลางกุฏิ สะท้อนแสงแดดที่เริ่มอ่อนแสงลง พระมหาปรีชาเดินออกมาจากกุฏิช้าๆ ในมือของท่านถือเอกสารบางอย่าง นี่คือสมุดบันทึกของท่านเจ้าอาวาส เสียงของท่านแผ่วเบา ภายในนี้บอกชื่อของบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมด เจ้าหน้าที่ปปงรีบรับสมุดนั้นไปตรวจสอบ ทุกคนเงียบอีกครั้ง ไม่มีใครคาดคิดว่าเหตุการณ์จะซับซ้อนถึงเพียงนี้ พระลูกวัดหลายรูปทรุดตัวนั่งบนพื้น ความศรัทธาที่เคยมั่นคงเริ่มสั่นคลอน แม่ชีอาวุโสเดินเข้ามาช้าๆ สายตาท่านมองไปยังทองคำที่ถูกเปิดเผย แล้วพูดเบาๆ ศรัทธาคือสิ่งที่มีค่ากว่าทองแท่ง แต่บางครั้งทองแท่งก็ถูกใช้ทำลายศรัทธาได้เช่นกัน ชาวบ้านหลายคนเริ่มน้ำตาคลอ ไม่ใช่เพราะทองหายไป แต่เพราะความจริงมันเจ็บกว่าทองทั้งหมดรวมกัน ค่ำวันนั้นวัดเงียบสนิท แม้จะมีแสงจากไฟเจ้าหน้าที่ส่องไปทั่ว แต่เงาของความคลางแคลงใจยังคงปกคลุม ขณะที่พระมหาปรีชากำลังจะปิดประตูกุฏิ เสียงบางอย่างดังแว่วจากลิ้นชักใต้เตียง ท่านก้มลงเปิดอย่างช้าๆ พบกล่องไม้เล็กๆหนึ่งกล่อง ภายในมีจดหมายเก่าเขียนด้วยลายมือของเจ้าอาวาส ผู้ที่ไว้ใจได้ที่สุดอาจเป็นคนที่เจ็บปวดที่สุด ข้าพเจ้าทำไปทั้งหมดนี้เพื่อไม่ให้วัดกลายเป็นเครื่องมือของคนโลภ พระมหาปรีชาหลับตาแน่น น้ำตาหยดหนึ่งไหลลงบนหลังมือของท่าน เสียงลมหายใจลึกๆดังจากท่าน เหมือนกำลังตัดสินใจบางอย่าง จากนั้นท่านเดินออกจากกุฏิอย่างเงียบงัน หันไปมององค์พระประธานในอุโบสถ แล้วพูดในใจ ต่อจากนี้วัดนี้จะต้องไม่เป็นของใครนอกจากธรรมะ ไฟดวงสุดท้ายในกุฏิถูกปิดลง แต่เรื่องราวของทองคำแท่งและความจริงที่ซ่อนอยู่ในเงามืด เพิ่งจะเริ่มต้นเผยออกมาทีละชั้น ในคืนที่เงียบสงัด ไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้เช้าจะมีข่าวใหม่อะไรปรากฏ หรือว่าใครกำลังจะถูกเปิดโปงอีกคน ในคืนเดียวกันนั้นเอง รถตู้สีดำคันหนึ่งแล่นเข้าไปจอดยังลานจอดรถหลังวัด ประตูเลื่อนเปิดออก ชายวัยกลางคนในชุดสูทสีเข้มก้าวลงมาพร้อมผู้ติดตามอีกสองคน เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรออก ขั้นตอนที่สองเริ่มได้ เสียงของเขาสั้นชัดและเด็ดขาด ตัดภาพไปที่สถานีตำรวจประจำอำเภอ นายตำรวจระดับสูงกำลังนั่งอ่านแฟ้มสำนวนจากเจ้าหน้าที่ปปง ภายในแฟ้มมีลิสต์รายชื่อบุคคลหลายคน บางคนเป็นข้าราชการระดับจังหวัด บางคนเป็นนักการเมืองท้องถิ่น บางคนคือกรรมการวัดที่ชาวบ้านเคารพศรัทธา ผู้กำกับหรี่ตาอ่านอย่างละเอียด เมื่อเลื่อนมาถึงหน้าสุดท้าย เขาก็หยุดนิ่ง บนกระดาษนั้นมีรูปถ่ายเจ้าอาวาสตอนยังหนุ่มแนบอยู่ พร้อมลายเซ็นของใครบางคนในระดับกระทรวง นี่มันลึกกว่าที่คิด เขาพึมพำเบาๆ ขณะที่เขียนบันทึกคำสั่งลับลงในกระดาษอีกแผ่นหนึ่ง ในเวลาเดียวกันที่บ้านไม้หลังหนึ่งริมลำธาร ชายชราผู้มีผ้าเหลืองคลุมไหล่ นั่งอยู่หน้ารูปปั้นพระพุทธรูป ใบหน้าเขาสงบนิ่ง แม้รอยย่นจะเต็มใบหน้าแต่แววตากลับคมชัด เขาคือเจ้าอาวาสรูปเดิมที่หายตัวไป ในมือของท่านถือพวงลูกประคำแน่น เสียงธรรมะเบาๆดังจากวิทยุข้างกาย แม้จะต้องลี้ภัยจากความจริงแต่ธรรมะจะเปิดเผยทุกสิ่งในเวลาอันควร ท่านลุกขึ้นช้าๆเดินไปหยิบสมุดบันทึกอีกเล่มจากชั้นไม้ เปิดไปยังหน้ากลางเล่ม ภายในมีภาพถ่ายขาวดำ เป็นภาพชายสี่คนในงานบวชเมื่อสี่สิบปีก่อน หนึ่งในนั้นคือเจ้าอาวาสในวัยหนุ่ม อีกคนคือผู้กำกับตำรวจในปัจจุบัน และอีกสองคนคือนักธุรกิจผู้ร่ำรวยที่สุดในจังหวัด ด้านหลังภาพมีลายมือเขียนว่า สัญญาที่ไม่มีใครอยากพูดถึง เจ้าอาวาสหลับตาแน่น ภาพความหลังเริ่มผุดขึ้นในใจ การบวชในวันนั้นไม่ใช่แค่พิธีกรรมทางศาสนา แต่เป็นจุดเริ่มต้นของข้อตกลงลับบางอย่าง วัดจะเป็นที่ซ่อนทรัพย์สิน เป็นที่ฟอกศรัทธาให้สะอาด แลกกับการไม่แตะต้องวัดในยามที่มีปัญหา แต่เมื่อเวลาผ่านไป เจ้าอาวาสเริ่มรู้สึกถึงน้ำหนักบาปที่แบกอยู่ เมื่อเห็นทองคำที่เข้ามาโดยไร้ที่มา เมื่อรู้ว่าเงินบริจาคบางส่วนถูกแปลงเป็นหุ้นในชื่อกรรมการวัด และเมื่อชาวบ้านยังคงไหว้ด้วยศรัทธาโดยไม่รู้เลยว่ามีมารแฝงอยู่ในผ้าเหลือง ท่านจึงเริ่มรวบรวมหลักฐานอย่างเงียบๆ และวางแผนการหายตัวเพื่อเปิดโปงทุกอย่าง ทว่าทุกอย่างยังไม่จบเพียงเท่านั้น รุ่งเช้าอีกวัน ข่าวพาดหัวหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นเขียนว่า แฉขบวนการฟอกเงินผ่านวัดดังเจ้าอาวาสหายตัวปริศนา ชาวบ้านพากันมาที่วัดมากขึ้น บางคนมาเพราะอยากรู้ความจริง บางคนมาด้วยความกลัว และบางคนมาเพื่อทำลายหลักฐาน พระมหาปรีชาจึงประกาศกลางลานวัด ตั้งแต่วันนี้เราจะเปิดวัดให้โปร่งใสตรวจสอบได้ทุกขั้นตอน บัญชีเงินบริจาคทั้งหมดจะเผยแพร่สาธารณะ เสียงปรบมือดังจากญาติโยมหลายคน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่พอใจ ในมุมมืดของศาลาการประเรียน ชายคนหนึ่งนั่งฟังอยู่เงียบๆ มือของเขากำแน่น ภายใต้ร่มเงาศรัทธา เงาแห่งอำนาจและเงินตรายังคงเคลื่อนไหวอย่างเงียบเชียบ คืนนี้จะมีบางอย่างเกิดขึ้นอีกครั้ง โดยไม่มีใครทันระวังตัว และวัดแห่งนี้จะไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมอีกต่อไป คืนนั้นเมฆครึ้มปกคลุมท้องฟ้า สายลมเย็นผิดปกติพัดผ่านต้นโพหน้าวัด ใบไม้เสียดสีกันส่งเสียงกรอบแกรบราวกับกระซิบ พระมหาปรีชาเดินตรวจรอบวัดพร้อมพระลูกวัดสองรูป ทุกคนรู้ดีว่ามีอะไรบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในความมืด แต่ไม่มีใครรู้ว่าคืออะไรหรือมาจากที่ไหน แสงไฟหน้าศาลาการเปรียงส่องสว่าง แมลงบินวนรอบหลอดไฟไม่หยุด เสียงหมาเห่าดังมาจากหลังวัด แล้วเงาเงาหนึ่งก็พุ่งว่าผ่านกำแพงด้านหลัง พระมหาปรีชาหันขวับทันที แต่เมื่อมองไปก็ไม่เห็นอะไรนอกจากความว่างเปล่า มีคนลอบเข้ามาแน่ๆ ท่านกล่าวเสียงหนัก พระลูกวัดรีบวิ่งไปหยิบไฟฉาย ขณะเดียวกันเสียงโทรศัพท์ของพระมหาปรีชาก็ดังขึ้น เบอร์ที่ขึ้นหน้าจอไม่มีชื่อไม่มีรหัสประเทศ เมื่อรับสายเสียงปลายสายเป็นชายสูงวัย ธรรมปกป้องคนดีไม่ได้เสมอไปท่านพร้อมหรือยังที่จะเสียสละ ก่อนที่พระมหาปรีชาจะตอบกลับเสียงสายก็ตัดไป เพียงไม่กี่วินาทีต่อมา เสียงกระจกแตกก็ดังขึ้นจากกุฏิเจ้าอาวาส พระลูกวัดวิ่งไปยังจุดเกิดเหตุ ภายในห้องพบหน้าต่างบานหนึ่งแตก มีก้อนหินห่อด้วยกระดาษถูกโยนเข้ามา พระมหาปรีชาเปิดกระดาษออก ตัวหนังสือบรรจงเขียนด้วยปากกาหมึกดำ หยุดก่อนที่สายเกินไป ท่านสูดลมหายใจลึกสีหน้าเคร่งเครียด ในใจรู้ดีว่าใครบางคนไม่ต้องการให้ความจริงเดินหน้าต่อ รุ่งเช้าพระมหาปรีชาเรียกประชุมคณะกรรมการวัด ในห้องประชุมเล็กๆข้างศาลา บรรยากาศตึงเครียด ชายวัยกลางคนสวมแว่นคนหนึ่งพูดขึ้นก่อน ทองพวกนั้นเราควรเก็บไว้ให้วัดจะยกให้รัฐบาลทำไม อีกคนเสริมทันที ญาติโยมถวายด้วยศรัทธาจะมาให้พวกปปงเอาไปก็ไม่ถูก พระมหาปรีชามองหน้าทุกคนทีละคน แล้วพูดอย่างชัดถ้อยชัดคำ ศรัทธาไม่ใช่เครื่องมือให้ใครรวย และวัดไม่ใช่ที่ซุกทรัพย์ผิดกฎหมาย บรรยากาศในห้องเงียบกริบ ไม่มีใครกล้าพูดสวน เพราะรู้ว่าหากขัดต่อวันนี้ พรุ่งนี้อาจมีชื่ออยู่ในข่าว หลังการประชุมพระมหาปรีชาเดินกลับมายังกุฏิ แล้วจู่ๆโทรศัพท์ในกระเป๋าก็สั่นอีกครั้ง เบอร์เดิมขึ้นหน้าจอ ท่านรับสายด้วยใจนิ่ง เสียงปลายสายคราวนี้แผ่วเบาแต่หนักแน่น ถ้าท่านยังดื้อจะไม่มีใครในวัดนี้ปลอดภัย แม้แต่เอนตัวเล็กๆที่ท่านสอนธรรมะทุกเช้า คำขู่นั้นบีบหัวใจ แต่แทนที่จะกลัว พระมหาปรีชากลับหลับตาลง แล้วตอบกลับไปด้วยเสียงสงบ ถ้าพวกท่านคิดว่าอำนาจอยู่เหนือธรรมะก็ลองดู จากนั้นท่านวางสายทันที กลางดึกคืนนั้น มีเสียงมอเตอร์ไซค์หลายคันขับผ่านหน้าวัด รถบางคันวนกลับมาสามสี่รอบ ชาวบ้านที่พักใกล้วัดเริ่มไม่สบายใจ บางคนโทรแจ้งตำรวจ แต่ไม่มีใครมาถึง พระมหาปรีชาจึงตัดสินใจเดินไปยังอุโบสถ จุดธูปสามดอกปักลงบนกระถางหน้าพระประธาน แล้วนั่งสมาธิเงียบๆท่ามกลางความมืด เงาไฟจากเทียนสะท้อนบนผนังโบสถ์ ภาพพระพุทธรูปดูเคลื่อนไหวเล็กน้อยจากเปลวเทียนที่สั่นไหว ท่านหลับตาลงช้าๆ แผ่เมตตาให้ผู้ที่คิดร้าย ขอให้เขาคิดได้ก่อนจะสายเกินไป แต่ในขณะเดียวกัน ที่ชายป่าหลังวัด ชายสามคนในชุดดำกำลังนั่งล้อมกล่องไม้ ภายในกล่องมีแผนผังวัดและภาพถ่ายกุฏิเจ้าอาวาส คืนนี้มันต้องจบ หนึ่งในนั้นพูดพร้อมหยิบปืนขึ้นวางบนตัก อีกคนเริ่มประกอบท่อระเบิดแบบง่ายๆ แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า ขณะนั้นมีกล้องอินฟราเรดของหน่วยข่าวกรองพิเศษติดตั้งไว้ในบริเวณนั้นแล้ว และเสียงทุกคำพูดกำลังถูกถ่ายทอดตรงไปยังห้องบัญชาการในเมือง หัวหน้าเจ้าหน้าที่หญิงที่เฝ้าจอมอนิเตอร์พึมพำเบาๆ ได้เวลาเปิดโปงทุกคนแล้ว วัดนี้ ไม่ใช่แค่ที่พักของพระ แต่มันคือสนามรบของความศรัทธา กับความโลภที่ไม่มีวันสิ้นสุด และบทถัดไปของเรื่องนี้กำลังจะเริ่มขึ้นในเช้าวันใหม่ที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ในที่สุดความมืดที่ปกคลุมวัดก็ถูกเปิดเผย แผนร้ายที่ซ่อนอยู่ภายใต้จีวรและความศรัทธาถูกฉีกหน้ากาก เจ้าอาวาสผู้หายตัวไปกลับกลายเป็นผู้กล้าที่ยอมเสียทุกอย่าง เพื่อปกป้องความบริสุทธิ์ของพระพุทธศาสนา พระมหาปรีชากลายเป็นเสาหลักที่ยืนหยัดต่อแรงกดดันและคำขู่ และที่สำคัญที่สุด ชาวบ้านเองก็ได้เรียนรู้ว่า ศรัทธาไม่ใช่แค่การวางดอกไม้ธูปเทียนหน้าพระ แต่มันคือการกล้าตั้งคำถาม กล้าค้นหาความจริง และกล้ายืนหยัดเคียงข้างธรรมะ เพราะเมื่อความดีเงียบเกินไป ความชั่วก็จะเสียงดังขึ้นทุกวัน และคุณล่ะกล้าจะเป็นแสงสว่างในความมืดไหม ถ้าเรื่องนี้ทำให้คุณรู้สึกอะไรบางอย่าง ลองพิมพ์ความคิดเห็นของคุณไว้ใต้คลิป อยากรู้ว่าคุณคิดอย่างไรกับทองคำแท่งในกุฏิ อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจทีมงาน และที่สำคัญที่สุด กดติดตามช่องของเรา เรื่องเล่าแห่งเงา ช่องที่เล่าเรื่องจริง ชวนคิดและตีแผ่ความลับที่คุณอาจไม่เคยรู้ เพราะในทุกเรื่องเล่ามีเงาแห่งความจริงซ่อนอยู่เสมอ แล้วเจอกันในเรื่องต่อไปที่คุณจะไม่มีวันลืม